สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะคะ สวัสดียามค่ำคืน อันดับแรกเราก็ต้องมาสวัสดีกันก่อนเนาะค่ะ ในคลิปนี้ค่ะกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับแนวทางที่อ่าเซียนเซียนเพิ่นให้มาพร้อมเนาะในคลิปนี้ก็จะมีของอสุพรรณเนาะค่ะใครที่รอคอย ส่วนของแม่มารวยยังบ่ให้มาเนาะค่ะเนาะในคลิปนี้สิยังบ่มีของแม่มารวยแท้เทียเพื่อผู้ใดที่ถามหากันอยู่ยังไม่ได้ให้มาเนาะค่ะ น่าจะเป็นมื้ออื่นมั้งเพราะว่ามันเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนาะเพิ่นน่าจะยังไม่ให้มา อ่า ในคลิปนี้เนาะก็จะมีแนวทางของอสุพรรณเอาเน้นๆของเซียนชนะกับเขาคือกันเนาะเป็นตัวกลับ เป็นตัวกลับเหมือนกันเน้นๆเหมือนกัน ของป้าสระแก้วของอเสรี แล้วก็ของดาดาพารวยเนาะแล้วก็ของลุงส่งเนาะค่ะอ่าในคลิปนี้เดี๋ยว คลิปอ่าแนวทางสุดท้ายของลุงทรงเนาะแอดจะลงแนวทางให้พร้อมแล้วก็ย้อนหลังสถิติที่อ่าเข้าแล้วก็หลุดของลุงทรงเนาะสำหรับใครที่ขอที่ที่ เอฟ ซี เพิ่นขอมาเนาะค่ะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะแอดแอดอาจจะบ่ทันได้มีเวลาแยกเป็นชิ้นเป็นส่วนเทื่อให้ก็เลยสิเอามาลงในคลิปนี้ แต่ว่าจะว่าขออนุญาตไว้เป็นท้ายคลิปเนาะแล้วก็สิมีแนวทางใหม่ของเพิ่นแล้วก็แอดจะจะสถิเฮ็ดสถิติย้อนหลังให้เนาะค่ะ อาจสิย้อนหลังได้บ่หลายเนาะเพราะว่า หาบ่เจอ ก็สิได้ของเดือนที่แล้วสจะสรุปให้ว่าเข้าเท่าไหร่หลุดเท่าไหร่เนาะของลุงทรงอ่ะแนวทางในคลิปนี้เนาะกราบขอบคุณขอบคุณแนวทางจากทุกๆเซียนหลายๆแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านเนาะค่ะที่เข้ามาติดตามที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ที่หลั่งไหลเข้ามากราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามเนาะอ่าที่เข้ามาเปิดใจรับชมแล้วก็เบิ่งแนวทางทางช่องของล็อกกิ๊กช่องน้อยๆช่องนี้เนาะแล้วก็ฝากทุกๆเซียนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเนาะมักเซียนใดเราลองติดตามแล้วก็แนเบิ่งแนวทางไปพร้อมๆกันนะคะว่าถูกใจเซียนไหนชอบเซียนไหนมักเซียนใดเป็นพิเศษ หรือว่าแนวทางใดที่เข้ากับเจ้าของที่อ่ะตรงใจ ตรงอกตรงใจเนาะเลขแนวทางอาจจะตรงกัน ฝากไว้พิจารณากันนำเนาะอาจจะกล่าวโดนแหน่สำหรับคลิปนี้ แนวทางต่องวดของเซียนเซียนที่ให้มาเฮามาตามต่อกันค่ะ แนวทางต่องวดวันจันทร์เนาะสำหรับของอสุพรรณเป็นจังไดกันแน่ ใครที่ตาม ใครที่รอคอยอยู่ ผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี รักเดียวใจเดียวเบิ่งแนวทางของเพิ่นของอสุพรรณนี่เลขสามตัวแตกนี่ก็มาหลายรอบอยู่เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเอาไว้ว่างๆแอดจะย้อนหลังให้เบิ่งเนาะสำหรับ เอฟ ซี ใหม่อ่าแนวทางในคลิปนี้ก็อาจจะยาวแหน่ต้องขออภัยเผื่อเผื่อ เอฟ ซี เพิ่นอยากได้แนวทางใหม่ไวๆเนาะ เดี๋ยวว่างๆแอดจะเฮ็ดให้สำหรับคนใหม่เนาะคนใหม่ที่เข้ามาอยากรู้ว่าของไผเดินดี เดี๋ยวแอดก็สิพยายามเฮ็ดทุกเซียนล่ะค่ะ จะย้อนหลังให้ทุกๆเซียนเนาะ อ่าวางให้เลยแล้วก็แคปหน้าจอไว้ก่อน แนวทางเมื่อคืนของอสุพรรณสายวิ่งสายรูดเนาะสี่กับห้ามาทั้งสองค่ะ แล้วก็กอดคอกันมาถ้าแม่นผู้ใดตัดเลนเลขสามตัวของเพิ่นนี่ก็หมานทั้งบนทั้งล่างเนาะเพราะว่าเลขเด่นเลขเด่นเลขเน้นสองตัวของเพิ่นก็เน้นให้แค่สองหางเนาะค่ะหกสี่กับห้าศูนย์เข้าไปที่หกสี่เนาะเป็นตัวกลับสี่หกแล้วก็เลขเด่นกอดข้อกันมาสี่กับห้าแนวทางของอสุพรรณเลขดับเพิ่นนี่ก็น่าลุ้นเนาะเพราะว่าช่วงนี้ที่ให้ดับมานี่คือเข้าตลอดเนาะหมายถึงว่าดับตลอดเนาะให้หนึ่งดับหนึ่งก็ดับหนึ่งไม่มาทุกหลักหกไม่มาทุกหลักก็มีอ้าวแอดว่าจะบ่ย้อนหลังหลายว่าซั่นก็เปิดคือเก่าเพราะว่าแนวทางของเพิ่นก็ถือว่าเดินดีเนาะสำหรับเลขดับเพิ่นของอสุพรรณเนาะโฆษณาให้เพิ่นแหน่จักหน่อย เพราะว่าถ้าบ่มีเซียนๆก็บ่มีช่องล็อกกิ๊กก็ถ้าบ่มีแนวทางก็บ่มี เอฟ ซี บ่มี เอฟ ซี ก็บ่มีแนวทางมาเบิ่งให้กันเนาะค่ะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าถ้าบ่มีคนนำเสนอเราก็บ่ได้ออกมาเผยแพร่ให้ พี พี เอฟ เอฟ ซี ได้ติดตามกันเนาะอ่ะทุกๆอย่างคือวงจรเนาะค่ะวงจรโคจรมาหากันเฮาเอื้อเอื้อใส่กันเนาะค่ะ อันแนวทางต่องวดค่ะอ่าหลายๆคนก็จะแคปหน้าจอกันแล้วเนาะค่ะตะเว้า <laughs> นอกลู่นอกทางแหน่จักหน่อย อันแนวทางของอสุพรรณสำหรับลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นบนล่างวันนี้ให้เด่นที่ศูนย์กับสี่ค่ะ เลขสี่ตัวให้ที่แปดศูนย์สี่เก้านะคะเลขเลขสี่ตัวให้ที่แปดศูนย์สี่เก้าแนวทางเลขสามตัวให้ที่ศูนย์สี่แปดศูนย์สี่เก้าศูนย์หกสามแล้วก็ศูนย์ศูนย์หกเน้นที่ศูนย์สี่เก้าค่ะ แนวทางเลขสามตัวเนาะค่ะกับตัวเน้นเลขสี่ตัวอ่ะเลขสองตัวให้ที่สี่ศูนย์สี่แปดหกสามเก้าศูนย์แปดศูนย์แล้วก็สี่เก้าค่ะ เน้นเน้นให้ที่สี่ศูนย์กับสี่เก้าเนาะค่ะ เบิ้ลที่ศูนย์ศูนย์กับสี่สี่งวดนี้ดับหนึ่งทุกหลักเนาะสำหรับแนวทางเลขดับของอสุพรรณงวดนี้ดับหนึ่งทุกหลัก แนวทางของอ.สุพรรณแคปหน้าจอค่ะ มาต่อที่ของเซียนชนะค่ะหมานเฮงปัง เลขเด่นเพิ่นนี่ก็ถือว่าเป็นเจ้าพ่อเนาะ เจ้าพ่ออยู่สำหรับแนวทางเลขเด่นให้มาถึงถึงแม้ว่าจะให้มาสามตัวเนาะ หนึ่งในสามต้องมา แล้วก็เผลอๆมาทั้งสองตัว แล้วก็เผลอๆมาทั้งสามตัวเนาะสำหรับผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับคนเก่าเพิ่น เอฟ ซี ตัวยงของเพิ่นก็คงจะ รู้กันอยู่สำหรับ เอฟ ซี ใหม่กะ เบิ่งแนวทางไปพร้อมๆกันสำหรับในคลิปนี้เนาะเข้าไปที่หาซี่ค่ะ แต่ว่าออกเป็นตัวกลับเนาะ ออกเป็นตัวกลับ แต่ก็ถือว่าเดินดีสำหรับแนวทางของเซียนชนะ ให้บ่หลายหางแล้วเพิ่นก็จะให้มาแบบนี้ตลอดค่ะ ไม่มีลดไม่มีเพิ่มยังอยู่ยงคงกระพัน แนวทางหน่อยๆเน้นๆเนาะค่ะ สำหรับเลขเด่นสามตัวแล้วก็เลขสองตัวสี่หางสี่คู่เนาะ เด่นงวดนี้ให้เด่นที่เจ็ดแปดเก้าค่ะ ผู้ใดหมานกับเฮงกับเพิ่นไปอ่างวดเมื่อคืนนี้ก็ขอให้หมานต่องวดค่ะวันจันทร์นี้ ไฟดับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใดสิอัดคลิปทัน ย้านไฟดับอีกเอาบางอย่างไฟตกเนาะ เอาเหตุการณ์เรียวๆนี่ล่ะ บ่ได้ตัดต่อจักสิอยู่ช่วงระหว่างกลางใดแอดก็สิลงไปในคลิปนี้ล่ะเนาะ อ่าแนวทางของ เซียนชนะให้เด่นที่เจ็ดแปดแล้วก็เก้าค่ะสองตัวให้ที่เจ็ดแปดแปดเก้า สองเจ็ด สองแปด เน้นๆทั้งสี่หางเนาะสำหรับแนวทางเลขสองตัวของอ่าเซียนชนะเนาะค่ะ ฝนก็ตกแล้วค่ะ ทั้งแดดฝนตกแน่อ่ะเตรียมตัวรับลมหนาวกันคักๆบัดทีนี้ บ่มื้ออื่นก็มื้อฮื้อเนาะมื้ออื่นวันอาทิตย์วันจันทร์ไม่แน่เนาะค่ะ มาลมหนาว ไปกับลาวพัฒนาพอดี ฝนตกช่วงนี้ ไฟก็ดับเมื่อกี้ พายุยังมาให้ดับผู้เดียว มาตามต่อค่ะของป้าสาแก้ว ของป้าสาแก้วนะคะ เข้าตัวเด่นค่ะ เข้าตัวเด่นเด่นที่หก เด่นที่หกสองตัวจับคู่ไปบ่ฮอดเนาะสำหรับแนวทางของป้าสาแก้ว อ่าคืนนี้ตามต่อและไปใหม่ค่ะ วันจันทร์กับลาวพัฒนาสายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้ป้าสาแก้วให้เด่นที่สองกับเก้าค่ะ สองตัวให้ที่สองห้าสองสองสองสี่สองเก้าสองหกและก็สองแปด เน้นที่สองเก้าสองสองสองสี่เนาะค่ะ เลขสามตัวก็ให้แค่หางเดียวค่ะงวดนี้ให้สองสองสี่ อ่าเน้นๆเจาะๆกับแนวทางของป้าสาแก้วแคปหน้าจอแล้วไปต่อเนาะผู้ใดได้เป็น เอฟ ซี แฟนคลับของเพิ่น มาต่อที่ของอเสรีอเสรีกับช่วงนี้ก็ถือว่าเดินดีค่ะสำหรับเลขเด่นเนาะ เด่นยังมาให้เห็นเนาะค่ะสองตัวมาตัว เลขจับคู่อาจจะหลุดไปเนาะให้สามห้าออกสี่ห้าเฉียดไปแต้มเดียว แนวทางของอเสรีงวดนี้ตามต่อค่ะวันจันทร์กับลาวพัฒนาสายวิ่งสายรูด เด่นบนล่างงวดนี้ให้เด่นที่สองกับแปดค่ะ สองตัวให้ที่สองเจ็ดสองสี่สามห้า เจ็ดแปด สี่แปดแล้วก็สามหกค่ะ เน้นที่สองเจ็ด สองสี่ เจ็ดแปด แล้วก็ สี่แปดค่ะแนวทาง ตัวเน้นตัวจอเนาะเด่นที่สองกับแปด ของอเสรี มาต่อที่ของดาดาพารวยค่ะงวดนี้ต้องขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับเนาะเลขเด่นบ่มาค่ะงวดนี้ เด่นไม่มาแต่เชื่อว่าแฟนคลับของดาดาพารวยรอคอยแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาเด่นเดินดีหลุดน้อยมากค่ะ หลุดน้อยมากสำหรับเลขเด่นของดาดาพารวย จากสถิติที่ผ่านมาเนาะ เด่นงวดนี้ให้เด่นที่แปดกับเก้าค่ะสายวิ่งสายรูดเด่นบนล่างเนาะแปดกับเก้าสองตัวให้ที่แปดเก้าเก้าแปด เก้าศูนย์ศูนย์เก้ากลับให้พร้อมค่ะของดาดา อันนี้ก็จะเป็น เอกลักษณ์ของเพิ่นเนาะ เลขสามตัวให้ที่ศูนย์เก้าแปดสี่ตัวให้ที่เก้าศูนย์เก้าแปดค่ะแนวทางของดาดาพารวยต่องวดวันจันทร์ค่ะ มาต่อที่ของลุงทรงค่ะ ของลุงทรงสำหรับลาวพัฒนาสายวิ่งสายรูด เมื่อคืนนี้หลุดไปเนาะ หลุดไป ไปต่อและตามไม่ค่ะ แนวทางต่องวดของลุงทรง งวดนี้ ให้เด่นที่หกกับสี่ค่ะสายวิ่งรูดเด่นบนล่างเนาะหกกับสี่ สองตัวเด่นเด่นเน้นเน้นเนาะ ที่เก้าหกห้าหกสองหกแล้วก็สองสี่ค่ะ ตัวรองตัวกันเพิ่นที่เก้าสี่ หกหกห้าสี่แล้วก็สี่หกค่ะ เลขสามตัวให้ที่สี่สอง อ่าสี่สองสี่สี่เก้าหกแล้วก็ห้าสองหกเน้นทั้งสามหางเนาะค่ะสำหรับตัวเลขแนวทาง เลขอ่า สามตัวของลุงทรงเนาะ อ่าทีนี้แอดจะพามาเบิ่งสถิติย้อนหลังเนาะ อ่า เอฟ ซี ที่เพิ่นขอมา เพิ่นสิเข้ามาเบิ่งฮอดพี่บ่บุเนี่ยเนาะแต่ว่าก็จะไว้ให้ เอฟ ซี ใหม่เนาะเผื่อ เอฟ ซี ใหม่อยากดู คนเก่าเพิ่นก็สิ รู้อยู่แล้วเนาะรู้อยู่แล้วติดตามอยู่ตลอด ของลุงทรงเนาะค่ะอ่าเอางวดเดือนพฤศจิกาเนาะแอด แอดรวบรวมมาให้ได้เริ่มต้นที่วันที่สิบสี่เนาะสิบสี่ สิบสี่พฤศจิกาอันหลังย้อนหลังจากนั้นแอดหาบ่เจอ เพราะว่าเดือนต่อเดือนแอดจะเก็บลงหมดเนาะเคลียร์ให้หมดเพราะว่าแอดก็บ่ได้เขียนไว้ แอด แอดแอดจะบ่ได้เขียนไว้อยู่แล้วเนาะค่ะเพราะว่ามันหลายเนาะค่ะต้องขออภัยหลายๆสำหรับ ข้อมูลอาจจะบ่แน่นแต่ว่าย้อนหลังก็สิพยายามเฮ็ดให้ได้เดือนต่อเดือนเท่านั้นเนาะ เดือนของเดือน เดือนพฤศจิกาเนาะมีทั้งหมดเจ็ดงวดค่ะที่ อยู่ในมือแอด มีทั้งหมดเจ็ดงวดจนถึงวันที่ยี่สิบแปด หลุดไปสองงวดค่ะ จากเจ็ดงวดหลุดสองงวดหลุดนี่คือไม่เข้าทั้งตัวเด่นแล้วก็เลขสองตัวก็บ่เข้าเนาะ เข้า เลขเด่นเข้าสามงวดค่ะ สองตัวสองงวดแล้วก็แตกสามตัว หนึ่งงวดเนาะอันนี้นี่จะเป็นเด่น อาจจะไม่ได้เปิดให้เบิ่งทุกอัน ของลุงทรง วันที่นี่จะมีหลุดไปสองงวดเนาะจากเจ็ดงวด ที่ว่าเข้าเลย เลขเด่นก็จะเข้าที่สามงวดนะคะ ที่เข้าตัวเด่นเนาะ มีสามงวด แล้วก็เลขสองตัวเข้าไปสองงวดค่ะแล้วก็แตกสามตัว ของลุงทรงเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมา อ่าในเดือนธันวาล่าสุดเนาะเพิ่งลงไปได้สามอ่าหกงวด เพิ่งลงไปได้สามงวดตั้งแต่วันที่หนึ่ง หนึ่งธันวาเข้าตัวเด่นค่ะเข้าตัวเด่นหนึ่งงวด รวมทั้งหมดจะเข้าไปสามงวดเนาะ เลขเด่นของลุงทรง หลุดแค่งวดเดียวค่ะจากหกงวดเนาะเพิ่งจะหลุดไปงวดเดียวก็คือเมื่อคืนนี้ แล้วก็เลขสองตัวเลขสองตัวเข้าสองงวด ค่ะเข้าตัวเน้นตัวจอพร้อม ในเดือนนี้เพิ่งได้มาหกงวดเนาะหกงวดเพิ่งหลุดไปงวดเดียว อ่าถือว่าเกินครึ่งเนาะถือว่าเกินครึ่งอยู่สำหรับแนวทางของลุงทรง สถิติเพิ่น อาจจะหลุดงวดเว้นงวดบ่ได้หลุดยาว แล้วก็อาจจะบ่ได้เข้ายาวช่วงนี้เนาะค่ะช่วงนี้ของลุงทรง ข้อมูลแอดก็มีให้แค่นี้ก่อนเนาะ สิแน่นบ่แน่นจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ล่วงหน้าเนาะ แนวทางเลขเด่น เลขสองตัว สามตัวก็แตกมาแล้วของลุงทรงเนาะสี่งวดติดห้างวดติดเพิ่นก็ผ่านมาแล้วเนาะถ้าย้อนหลังไปอีกพู้นหลายเดือนอยู่แต่ว่าก็ถือว่า สุดยอดแนวทางอยู่คือกันค่ะของลุงทรงเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาติดตาม ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องของเรากิ๊กแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้กับทุกๆเซียนอยู่ขอให้โชคดีมีชัยกับลาวพัฒนาวันจันทร์เนาะมันมาเฮงๆปังๆยกช่องอีกเนาะให้ เอฟ ซี ของแอด ได้โชคได้ลาภนำมักเซียนใดจัดเซียนนั้นเนาะค่ะมักแนวทางใดค่อยๆเบิ่งกันไปเนาะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ